สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านสู่ช่องข่าวดาราเก้าทำเอาแฟนๆอึ้งกันทั้งโซเชียลเมื่อหลี่เฉิงเต๋อสามีของหูซิงเอ๋อนักแสดงสาวชื่อดังจากฮ่องกงถูกจับภาพขณะสังสรรค์สุดเหวี่ยงกับสาวสวยมากมายในไนท์คลับโดยไร้เงาภรรยาและลูกๆร่วมฉลอง เมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาหลี่เฉิงเต๋อจัดปาร์ตี้วันเกิดสุดหรูท่ามกลางบรรยากาศสนุกสนานสื่อฮ่องกงจับภาพได้ว่าเขาแนบชิดสาวสวยหลายคนมีทั้งถ่ายเซลฟี่โอบกอดและกระซิบกระซาบกันอย่างสนิทสนมจนกลายเป็นที่จับตามอง แหล่งข่าวเผยว่าหลังจากดื่มไปหลายแก้วอารมณ์ของหลี่เฉิงเต๋อเริ่มคึกคักขึ้นเรื่อยๆทั้งเสียงหัวเราะและท่าทางที่ดูผ่อนคลายสุดๆอย่างไรก็ตามแม้จะสนุกสุดเหวี่ยงในงานปาร์ตี้แต่สุดท้ายเขาก็กลับบ้านด้วยความมึนเมา ย้อนกลับไปหลี่เฉิงเต๋อเคยได้รับฉายาเพชฌฆาตนางงามเพราะเคยมีข่าวกับสาวงามในวงการหลายคนแม้ปัจจุบันจะเป็นคุณพ่อลูกสามแต่ดูเหมือนว่าเสน่ห์ของเขายังร้อนแรงไม่เปลี่ยนหลี่เฉิงเต๋อและหูซิงเอ๋อแต่งงานกันมาสิบปีมีลูกสามคนก่อนหน้านี้ครอบครัวของหูซิงเอ๋อและหลี่เฉิงเต๋อดูหวานชื่นมาตลอด งานนี้ภรรยาสาวคนเก่งจะว่าไงจะมีเคลื่อนไหวหรือออกมาแสดงจุดยืนหรือไม่ต้องรอติดตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ